สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวินัยจวนสางนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะพร้อมกับทีมงาน พี่ตั้มนะครับ เรามาเยี่ยมแปลงนาของเกษตรกรที่ได้นำสินค้าของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์มาใช้แล้ว เป็นยังไงเกิดความประทับใจนะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของนาเลยนะฮะครับพี่ตั้มครับสวัสดีครับ
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เราวันนี้เราก็มาเที่ยวนครสวรรค์กัน
ครับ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 มาดูผู้ที่เขาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ที่ประสบความสำเร็จ
นะมาดูเจ้า ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจจะช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดี สวัสดีครับ ผมนายทศพลจักรเพชร เป็นเกษตรกร อยู่อยู่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะ
ครับผม
ก็ได้ทำนามาตลอดใช่ไหมครับ ทำมานานยัง
ก็ ยังไม่นานเท่าไหร่ครับ เพิ่งจะสักสามสี่ปีได้ครับ
สามสี่ปี และที่ทำเมื่อแต่ก่อนเนี่ยข้าวมันเป็นยังไงมันดีอย่างนี้ไหมที่ใช้สินค้าตัวอื่นทั่วไป
ข้าวมันจะไม่โตแบบนี้ครับ รู้สึกว่า
อืมนะ
ฉีด ใช้สินค้าตัวนี้คราวเนี้ย
นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะสูตรหนึ่ง
ครับ สูตรหนึ่งครับ
ฉีดไปกี่เที่ยวแล้วครับเนี่ย
เพิ่งจะฉีดไปสองเที่ยวครับสูตรหนึ่งนะครับ
ฉีดไปสองสองเที่ยวแล้วตั้งโตมาเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าเห็นมันแตกรากแตกกอดี
ครับผม หูแตกรากดีมากเลยครับ
แตกรากได้เยอะเลยมันแล้วแล้วปุ๋ยละปุ๋ยได้หว่าน
ปุ๋ยนี่ไม่กล้า
เยอะไหม
ผมไม่กล้าหว่านเยอะเลยครับผล ผลสองนี่ผมหว่านปุ๋ยดินล้วนๆเลยครับ ผมไม่กล้าหว่านใส่ยูเรียด้วยครับ
แล้ว ปกติเคยใช้ยูเรีย
โหต้องหนักยูเรียครับ ดินแถวนี้มันเป็นดินแบบว่าดิน
แต่มารอบนี้แล้วไม่ไม่กล้าใช้ยูเรียเลยเพราะว่าเห็นความเขียวความงาม
ไม่กล้าใช้นะครับ ข้าวข้าวโตดีมากเลยครับ
ข้าวโตดีมากเป็นไงพี่ตั้มเห็นข้าวเกษตรกรแล้ว
ยอมรับยอมรับ
เนาะ
ใช้ได้แล้วโอ้โหต้นเนาะ โอ้โหเออแล้วแล้วไงอยากจะดูรากผมอยากจะดูรากมันน่ะเป็นไงพี่
เอ้าลองลองถอนราก
ฮะลองถอน
อ๋อ
ให้ดูหน่อยได้ไหม
ให้ผมดูหน่อยสิแล้วรากอ่ะ
ครับผมครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมถือนี่มาให้
ครับผมขอบคุณครับ
ลองถอนให้ดูหน่อยที่รากจะเป็นยังไง
ครับครับรากออกกลางต้นเลยนะครับ ไม่ได้
ฮะ
ไหนจับให้ดูหน่อยดิ
ผมเคยได้ยินเนี่ยไหนจับให้ดูหน่อยเสีย
เนี่ยครับ
โอ้โหเอาลองถอนรากมาดูสักกอนี่ลองถอนมาดูสักกอนี่
เอาลองถอนมาดูดิถอนมาดูดิ
จะถอนออกไหมน่ะ
ไหวไหมถอนไหวไหมก็ได้ก่อนโน้นก็ได้ก่อนโน้นจะถอนง่ายกว่านะก่อนหลังมันน่ะ
โอ้โหตอน รากมันดีมากเลยครับ
โอ้โหราก โอ้โห บึ๊ด
จะขาดไหมน่ะ
โอ๊ต
โอ้โหเข้าในต้นเป็นข้าวปีเลย
อันนี้คือนูตฟอร์ไลท์ก็
ที่ฉีดไปสองหนเนี่ยเนี่ย
คือไปช่วยเรื่องระบบราก
นุชอะไรเนี่ย
ฉีดสองหนครับ
นุชหนึ่ง
สูตรหนึ่งครับ ยังไม่ได้ฉีดสูตรสองเลยครับ เอาก่อนนี้ดีกว่า
ใครแนะนำคุณล่ะครับเนี่ยครั้งแรกอะ
อะไรก่อนนะดึงมาเลย
ฮะ ใครแนะนำคุณให้ใช้ครับเนี่ย
ดูเคสพี่ตั้ม
โอ้โห
อ้าวเดี๋ยวลองไปล้างรากดูนะครับลองไปล้างดู
ไปล้างเลยเดี๋ยวดูกันเพี่ เนี่ยพี่เข้าพี่เป็นไรเนี่ย
ก็ผมยังงงอยู่นะครับว่าข้าวมัน
ครับมาดูนะครับ
โอ้โหคุณดูนี่
ออกรากตาม
มันออกกลางต้นเลยนะครับ
จะเรียกออกไงกลางต้นเลยเนาะ
โอ้โห
ผมก็เพิ่งทำนามาสามสี่ปีนะครับ เพิ่งจะเจอนะครับ
เอ
ผมยังงงอยู่ว่าข้าว
พึ่ง
อดูดูนี่เห็นไหม
ข้าวมันทำไมถึงออกรากกลางต้นเลยครับ
โอ้เออออกกลางต้นจริงๆ
อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งใช่ไหมที่ช่วยช่วยให้รากออกได้ดีขนาดนี้
ครับสูตรหนึ่งครับ
ไหนดูก่อนโน้นนี่ดูก่อนโน้นนี่ นี่ครับรากใหญ่ขาว
โอ้นี่ก็ออกทางต้นน่ะเนี่ย
ครับ
รากเยอะมาก ถ้ารากเยอะอย่างเงี้ยคิดว่าข้าวสมบูรณ์ดีไหม
สมบูรณ์นะสมบูรณ์ดีมากๆเลยครับ
ยังไม่ซ้ำไม่พอใจยังนี่ไม่ลากไม่ถึงใจยังแตกข้างอีกไหมเนี่ย
ออกกลางต้นเลยครับ
โอ้ ถ้าดีอย่างนี้คิดว่าได้ไหมไรละเกียนอ่ะคิดว่า
ผมว่าน่าจะได้ครับถ้า
หายไปที่ต้นข้าวสิ โอ้โหดูต้นเป็นข้าวปีเลยเนี่ย
เนี่ยครับ น่าจะ
เคยทำมาเคยดีอย่างนี้ไหมเคยทำมา
ไม่เคยนะครับรู้สึกว่าครั้งเนี้ยจะต้นดีดีกว่าทุกคราวเลยครับ
ปกติบอกว่าเคยใช้ปุ๋ยยูเรียหว่าน
ต้องหนักยูเรียครับปุ๋ยนี่ต้องสองสองสองลูกต่อยูเรียหนึ่งลูก
แต่พอมาคราวนี้
ทุกครั้งที่เคยหวานนะนะ
ทุกครั้งที่เคยหว่าน
พอมาคราวนี้แล้วไม่ใช้เลย
ไม่เคยได้ใช้ยูเรียไปสี่ลูกเองครับ
ไม่ได้ใช้
โอ้
นาสามสิบไร่นะครับ
ลากขนาดนี้เลยนะคุณวินัย
โอ้โหอย่างนี้ก็ประหยัดเลยสิ
โอ้คราวนี้ยูเรียไม่ใช้น้อยมากเลยครับ
โอ้โหนี่ดู
พอยูเรียก็แพง
ดูนี่
รากมันขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย
โอ้
เอามาแล้วมาเรื่องแล้วรากแตก ขึ้นข้างบนย้อนขึ้นข้างบนแล้ว
อะไรอะเนี่ย โอ้โหนุชฟอร์ไลท์ดิ
ลองนับได้มีกี่ต้นในก่อนเนี่ย
ผมเห็นผลเลยเนี่ย โอ้โหเอาสิก่อนนี่นี่นับที่ของนับที่โอ้โห อะไรขนาดนั้นวีน่า
เอาพี่ตามลองนับสิ
เดี๋ยวผมนับก่อนนะ นี่นี่กอเดียวนะครับ อ่ะจับไปก่อนพี่จับไปก่อนนี่กอเดียวนะหนึ่ง สิบเอ็ดสิบสองโอ้โห
สิบสองต้นกอเดียว
กอเดียวสิบสองต้น
แล้วดูต้นมันใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย
โอ้เพิ่งมาใช้ฉีดสองหนเนี่ยนะ
ครับผมเพิ่งเพิ่งจะรู้
โอ้โห
เพิ่งจะฉีดได้สองหนหนึ่งครับ
แต่คิดจะใส่ยูเรียไหมถ้าทำต่อไปเนี่ยจะใส่อีกเนี่ย
ไม่ ไม่ใส่แล้วครับ
มันเขียวอย่างเงี้ยเราไม่กล้าใส่
โอ้โหเป็นต้นขบปีเลยเนี่ยโอ้โห
ไม่กล้าใส่แล้วครับ
ทุกทีเคยงามอย่างนี้ไหมถึงไม่ได้ใช้ที่เคยไม่เคยได้ใช้นุชโซไลอ่ะ
ไม่งามครับ
โอ้โห
งามก็แบบงามแบบยูเรียครับงามตะไบครับ
โอ้โห
แล้วแล้วเอามาถึงขั้นตอนนี้ละวิธีการใช้วิธีการใช้ใช้อย่างไรลองบอกให้ท่านผู้ชมเขาเขาทราบที่ว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง
ดูส่องดูนะ
อ๋อใช้ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรครับ
สองร้อยลิตรเนี่ยใช้แค่ห้าสิบซีก็นิดเดียวเองดิ
ครับผม หน่อยเดียวครับ
เหรอโอ้โหก็ประหยัดมากเลยแล้วราคาคิดว่าแพงไหม
แพงนะแต่ว่าถ้าคิดก็
ฟังดูฟังดูแล้วเหมือนเหมือนแพง
ฟังดูเหมือนแพงแต่ว่าถ้ามาเทียบกับการใช้แล้วถูกมากมากเลย
กลายเป็นประหยัดไปอีก
ประหยัดมากๆเลยครับ
เนาะเพราะว่ามันใช้น้อย
ครับ
ขวดนี้ก็คือราคาก็พันเก้าร้อยกว่าบาท
ครับผม
แต่ใช้ได้ถึงร้อยไร่
ครับ
คิดว่ามันประหยัดที่เยอะเลย
โอ้ประหยัดมากเลยครับ
เนาะ
ปกติมาฉีดครั้งนี้ต้องเตรียมยาเป็นหอบๆเลยครับ
ว่ากันเป็นกระบุงกระบุงเลยว่างั้นเถอะ
กระบุงเลยยกกระบุงมาเลยครับ
ยกกระบุงมาเลยแต่นี่มาขวดเดียว
อันนี้ยาขวดเดียวยาฆ่าแมลงขวดเดียว
ขวดเดียว แล้วเรื่องเพี้ยเรื่องหนอนมันมีมากวนบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วก็ไม่เคยใช้ยาเพี้ยเลยนะครับ
เราไม่ได้ใส่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช้ยาฆ่าแมลงก็ ยานี่แค่นั้นเองครับยาหนอน
เหรอ ก็คืออันนี้ใช้ตั้งแต่เล็กแล้วมันไปไปอะไรนะพี่ตั้มไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นข้าวให้แข็งแรง
ใช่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 
นะแล้วว่า
ดูต้นก็รู้นะ
แล้วไอ้พวกเพลี้ยพวกหนอนมันจะไม่กวน
อืมครับผม
ใช่ไหมฮะ แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมไหมที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้ทั่วประเทศอยากจะแนะนำเขาไหมว่านุชฟอร์ไลฟ์นี่ดีอย่างไร
ครับผมก็สำหรับคนที่แบบไม่เชื่อนะผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องพันนี้อยู่นะครับเห็นยาแพงอะไรจะเป็นคนที่ไม่เชื่อครับแต่ถ้าลองได้ลองตัดสินใจลองใช้สักครั้งเดียวแล้วท่านจะรู้ว่าของเขาดีจริงๆครับ
ดีจริงๆ
ครับผม
ครับผมครับก็ขอขอบคุณนะฮะเกษตรกรมากนะครับที่ให้โอกาสกับทีมงานบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์